ของพระมหาไพวัลย์หลังจากที่ท่านเจ้าคุณพิพิธได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ติเตือน
ค่ะ
กรณีที่พระมหาไพวัลย์เนี่ยมีการพูดในโซเชียลร้องห่มร้องไห้แล้วก็มีการขู่ว่าถ้าเกิดอาจารย์ของตนไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส จะลาสิกขาบทจะสึกนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเจ้าคุณพิพิธท่านก็วิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เตือนว่าถ้าสึกไปแล้วนะ ไปดูสิพระดังๆเขาไม่สึกกันหรอกถ้าสึกไปแล้วเป็นนุ่งกางเกงเนี่ยไม่เป็นทาสนะ
ใช่
ล่าสุดพระมหาไพวัลย์หลังจากสงบปากสงบคำอยู่นาน
ค่ะ
วันนี้เนี่ยออกมาตอบโต้คุณมิว
จัดหนักจัดเต็มนะคะเป็นการโพสต์ข้อความผ่านทางแฟนเพจ Facebook วันนี้โพสต์ค่อนข้างยาวนะคะเดี๋ยวอ่านให้ฟังพระมหาไพวัลย์โพสต์ข้อความแบบนี้นะคะถ้าผมจะลาสิกขาคือผมลาด้วยตัวเองครับ ทุกเรื่องที่ผมพูด พูดเพราะมันคือความสัตย์คือสิ่งที่ควรพูดควรถามไม่เกี่ยวกับว่าผมกำลังสำคัญตัวอะไรผมไม่ใช่พวกเล่นละครเก่งเวลาโทรมาคุยคุยอีกแบบอยู่หน้าสื่อพูดอีกแบบพูดแบบนางเอกละครหลังข่าวพูดแบบไม่ต้องใช้ความกล้าใครก็พูดได้ ผมก็พูดได้ถ้าจะพูด ผมว่าอาจารย์ดูหนังจีนเยอะไปนะครับนี่บอกว่าผมว่าอาจารย์ดูหนังจีนเยอะไปนะ
ครับ
พูดเรื่องการศึกสงครามการต่อรองความยุติธรรมความเป็นธรรมเป็นเรื่องของการต่อรองตั้งแต่เมื่อไหร่อันนี้เป็นการตั้งคำถามแล้วก็บอกว่าตัวเองก็เข้าใจมาโดยตลอดว่าความเป็นธรรมเป็นเรื่องของการต้องส่งเสียงเรียกร้อง อาจารย์กำลังทำให้คณะสงฆ์ดูแย่ โดยจะรู้ตัวหรือไม่ พูดเหมือนคณะสงฆ์ไม่ต่างจากเกมการเมืองของฆราวาสเลยโอ้โหใช้คำแบบอันนี้คือเป็นการตอบกลับไปเลยนะคะอาจารย์กำลังทำให้คณะสงฆ์ดูแย่โดยจะรู้ตัวหรือไม่พูดเหมือนคณะสงฆ์ไม่ต่างจากเกมการเมืองของฆราวาส
ครับ
ผมรักการศาสนารักคณะสงฆ์และลึกๆก็เคารพนับถือพระผู้ใหญ่แล้วก็วงเล็บเหมือนที่ผมเคยเคารพนับถืออาจารย์นั่นแหละ ผมจึงพูดอย่างตรงไปตรงมาในฐานะกัลยาณมิตรของคนรุ่นใหม่ของลูกของหลาน
ครับ
ผมเจียมตัวเสมอและพูดคิดอะไรคือไต่ตรองดีแล้วหลายครั้งเหลือเกินที่ผมเลือกจะไม่ตอบโต้เพราะยังเห็นแก่ความเคารพนับถือ ครั้งก่อนก็เรื่องความไม่ก้าวหน้าไม่มีอนาคตทำไมอาจารย์ถึงมองว่าอนาคตของอาจารย์กับอนาคตของผมคืออนาคตเดียวกันล่ะ ผมเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูงแบบที่อาจารย์คิดตอนไหน อาจารย์เองก็โดนเยอะนะครับ ทั้งเรื่องสำนักงานตัวเองที่โดนเวียนคืนทั้งเรื่องการเขียนกลอนเรื่องพวกนี้ทำไมอาจารย์ไม่เห็นสัจธรรมขอประทานโทษเถอะครับอย่าทำให้ผมหมดความนับถือเลย
ครับ
แทนตัวเองว่าผมนะคะ
แล้วพระมหาไพวัลย์ก็แนบเอาข่าวเก่าที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยประกอบการโพสต์ด้วย
ค่ะ
ข่าวพาดหัวว่าเจ้าคุณพิพิธเผย2 พ.ศ.
สำคัญตนผิดกดดันสมเด็จธงชัย
ค่ะ
เจ้าคุณพิพิธเตือนสติสองพศพิจารณาตัวเองสร้างปัญหากระทั่งกระทบตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองเหตุสำคัญตนผิดใช้กระแสสื่อกดดันสมเด็จธงชัยต่อรองให้เจ้าคุณอุทัย
อืม
นี่คือข่าวที่พระมหาไพวันนำมาประกอบ
ค่ะ
แล้วก็จวกกับท่านเจ้าคุณพิพิธนะฮะ คือมีถ้อยคำที่แรงๆเนี่ยคือ ถ้าผมจะลาสิกขาผมลาด้วยตัวผมเองครับ
อืม
ประโยคนี้แรงนะฮะ
แรงค่ะ
ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือ
อย่ายุ่ง
ถ้าจะสึกมันก็เรื่องของข้าพเจ้า
อืม
นะแล้วก็ถัดมาอันนี้ไม่รู้ว่าเหน็บใครนะ
ค่ะ
ไม่ใช่พวกเล่นละครเก่ง แม่
อยู่
พระมหาไพวันเนี่ยเพิ่งไปเล่นหนังนะ
หน้าสื่อพูดอีกแบบ
ลืมตัวหรือเปล่าพระมหาไพวันเนี่ยท่านเพิ่งไปเล่นหนังนะผมไม่ใช่พวกเล่นละครเก่งผู้กำกับต้องพิจารณานะฮะ
<laughs> อ่า ค่ะ
พระมหาไพวันบอกว่าผมไม่ใช่พวกเล่นละครเก่งนะ เวลาโทรมาคุยคุยอีกแบบเวลาอยู่หน้าสื่อพูดอีกแบบ พูดแบบนางเอกละครหลังข่าว
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ใครไม่รู้แหละแต่อันเนี้ยตอบกลับเจ้าคุณพิพิธไงในบริบทเนี้ย
ค่ะ
แล้วอีกประโยคนึงนะคุณหมิว อาจารย์กำลังทำให้คณะสงฆ์ดูแย่ไปอีกนะครับ
อืม
โอ้โหนี่เปิดบอเลยนะ
อ่ะค่ะ
แล้วก็แฉกลับด้วย
ค่ะ
อาจารย์ก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องของตัวเองสำนักงานตัวเองโดนเวียนคืน ทั้งเรื่องการเขียนกร เรื่องต่างๆเหล่านี้นะ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่ง อันนี้เป็นอีกโพสต์หนึ่งแล้วนะครับคราวนี้ก็แนบเอาข่าวอีกบางตอนมา
ค่ะ
แล้วตนเองเนี่ยก็แสดงความเห็นโดยพระมหาไพวันบอกว่า อาจารย์ดูแคลนลูกเพจผมน้อยไปแล้วนะครับ
โอ้
แล้วก็ฮ่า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 
ฟังอย่างนี้เนี่ยดูเหมือนกับแบบดูแกภูมิใจในความแบบเป็นลูกเพจของเขาไง
ดูเหมือนมีกองกำลังไง
ใช่ใช่
เหมือนมีกองทัพของตัวเองอะ
อืม ค่ะ
แล้วข่าวที่แชร์มาประกอบที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือช่วงที่เจ้าคุณพิพิธกล่าวว่า ท่านอาจลืมไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำมันเกิดขึ้นเพราะตัวท่านเองทั้งนั้น พอเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ท่านกลับบอกจะสึกนี่คือการต่อรองโดยการเอาตัวเองเข้าต่อรอง นี่เจ้าคุณพิพิธตอนที่วิพากษ์พระมหาไพวัน ต้องถามว่าเอาการสึกของตนไปต่อรองกับใครซึ่งการที่ต่อรองต้องดูด้วยว่าตัวเองมีคุณค่าพอไหม ที่ว่ามีคนดูหรือติดตามเป็นล้าน อาจจะดูด้วยความตลกก็ได้ ดูด้วยความแปลกใหม่หรือความบ้าๆบอๆก็ได้
อืม
ทำให้คิดไปได้ว่าตัวเองสำคัญถ้าประกาศสึกไปคงมีคนมาช่วย แต่บอกไว้เลยไม่มีคนมาช่วยหรอก ในโลกใบนี้ให้จำไว้ไม่มีใครช่วยได้อย่างแท้จริงเปรียบเหมือนผลไม้ตกไม่มีใครเขาช่วยหรือเก็บหรอกเพราะเขาคิดว่าผลไม้เสีย
อ๋อแชร์ข่าวนี้
โอ้โหอันนี้คือพระมหาไพวันไปเอาข่าวละเอียดมาเลยนะ
อ๋อ
เจ้าคุณพิพิธนี่พูดถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อืมอืมอืม
พระมหาไพวันก็เลยเอามาแปะ แล้วก็เลยใช้วิธีก็คือ พูดเขาเรียกว่า ชี้นะให้ลูกเพจกองกำลังลูกเพจเนี่ยทราบว่าเนี่ยเฮ้ยอาจารย์ดูแคลนลูกเพจผมน้อยไปนะ
ค่ะ
ทั้งที่พระเจ้าคุณพิพิธเนี่ยท่านพูดถึงตัวพระมหาไพวัลย์
ค่ะ
แต่พระมหาไพวัลย์นี่กำลังยุลูกเพจถ้าแบบนี้
ค่ะ
วันนี้เนี่ยดูแคลนลูกเพจผมน้อยไปนะ
เนาะฟังดูยุนะ
ยุไหม
ยุ
ทั้งที่ประเด็นถ้าดูดีๆเนี่ยคนดูหรือติดตามเป็นล้านอาจจะดูด้วยความตลกก็ได้ดูด้วยความแปลกใหม่หรือความบ้าๆบอๆก็ได้ คำว่าบ้าๆบอๆนี่เขาไม่ได้หมายความว่าลูกเพจบ้าๆบอๆนะฮะ
ใช่
แต่นี่พระมหาไพวัลย์ก็ใช้วิธีแบบนี้
ค่ะ
แล้วจากนั้นในโพสต์เดียวกันเนี่ยพระมหาไพวัลย์ก็แสดงความเห็น
อ่า
นะโดยไปตอบความเห็นใต้คอมเมนต์ของตัวเองอันเนี้ย
ค่ะ
ที่มีลูกเพจมาแสดงความเห็นเนี่ยเป็นพันนะฮะพระมหาไพวัลย์บอกว่า
อืม
เหยียดเก่ง บูลลี่เก่ง
อืม
นะแล้วก็อีกอันหนึ่ง ทำไมถึงคิดว่าการเป็นผู้ใหญ่แล้วคือสามารถใช้คำพูดดูถูกคนรุ่นลูกรุ่นหลานยังไงก็ได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งบอกว่า ไม่อยากเชื่อ ว่าคนแบบเจ้าคุณพิพิธจะคิดหรือมองอะไรได้แค่นี้น่าเสียดาย
เหมือนพระมหาไพวัลย์
นี่คือการเปิดวอลล่าสุดนะฮะ
เหมือนกำลังโมโหอยู่นะตอนที่คอมเมนต์เนี่ย
แล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยประโยคที่ท่านเจ้าคุณพิพิธหรือพระเทพปฏิภาณวาทีนะฮะให้สัมภาษณ์ไว้ที่เคยถูกโค้ดไว้นี่ จำไว้นะคนที่เคยเป็นพระ มีชื่อเสียงไม่มีใครสึกหรอก เพราะเมื่อสึกแล้วชื่อเสียงโด่งดังจะหายวับไปกับตากลายเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นพระที่ว่ารูปหล่อๆสึกออกมานุ่งกางเกงหมดสภาพ นะอันนี้คือ ตอนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ทีนี้ในอีกโพสต์หนึ่งเนี่ยพระมหาไพวัลย์ได้มีการไปเอาคลิป ที่ อาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์หรือสศิวลักษณ์แสดงความเห็นเอามาแปะไว้
ค่ะ อืม
ก็คือคลิปนี้ฮะ คลิปนี้ตั้งเป็นชื่อว่าพศไพรวัลย์ควรสึกไหม แต่ในเนื้อหานี่อาจารย์สุลักษณ์พูดง่ายๆคือเชียร์พระมหาไพวัลย์ พระมหาไพวัลย์เนี่ยรีบเอามาแปะเลยแล้วก็ขอบพระคุณด้วยนะเดี๋ยวฟังบางช่วงบางตอนที่อาจารย์สุลักษณ์เนี่ย
ค่ะ
เชียร์พระมหาไพวัลย์ว่าไม่ควรที่จะไปยุให้สึก
ค่ะ
นะเอาเดี๋ยวลองฟังดูนะ
ทั้งหลายที่อยากจะยุให้พระสึกเนี่ย ขอคิดให้รอบคอบครับช่วยกันประคับประคองท่านเลยอย่าให้ท่านสึกเลยนะครับเพราะพระที่รักษาพระธรรมวินัยมีน้อยแล้วพระอย่างมหาสมปองก็ดีมหาไพวันก็ดีไม่มีทางได้เลื่อนสมณศักดิ์หรอกพระผู้ใหญ่เขาไม่เล่นด้วยนะควรจะรักษาท่านให้เป็นพระซึ่งมีสุปฏิบัติดีกว่า ที่จริงมันเผอิญในกรณีเป็นข่าวนะครับ หลายต่อหลายวัดเลยนะครับ มีการชิงกันเป็นเจ้าอาวาส เป็นที่น่าเสียใจนะครับพระแต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่อยากเป็นสมภารเจ้าวัด
นี่คืออาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์ที่พูดในเชิงว่าโอ้อย่าไปยุให้ท่านสึกเลยควรให้ท่านอยู่ต่อ
อืม ค่ะ
เป็นพระที่เผยแผ่ธรรมะต่อไป
ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยคนที่พูดคนแรกเรื่องสึกแล้วก็พูดเองเนี่ยนะ ก็คือออกมาจากปากของพระมหาไพวัลย์นะฮะ
เจ้าตัว
เดี๋ยวลองกลับไปดูคลิปนี้นะฮะ
ยืนยันตรงนี้พูดด้วยคำสัตย์ตรงนี้ณวินาทีนี้ยืนยันอีกครั้งว่า ถ้าเจ้าคุณอาจารย์พระราชปัญญาสุธีไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองอาตมาภาพพระมหาไพวัลย์ขอลาสิกขาฮะ ขอลาสิกขาไม่ไปอยู่วัดอื่นไม่ต้องชวนให้ไปอยู่วัดโน้นวัดนี้หนีความเป็นธรรมจากที่หนึ่งเพื่อไปเจอความเป็นธรรมอีกที่หนึ่งไม่เอา
เนี่ยฮะ
อืม
คืออาจารย์สุลักษณ์เนี่ยท่านให้ความเห็นนี่ด้วยความเคารพอาจารย์สุลักษณ์นะแต่ว่าท่านไม่พูดเลยในประเด็นที่พระมหาไพวัลย์เอาการสึกของตัวเองมาเป็นเงื่อนไขกดดันให้อาจารย์ของตัวเองได้เป็นเจ้าอาวาส
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นมิจฉาทิฏฐิหรือว่าเป็นอคติไหมอาจารย์ ถือว่าเป็นอคติไหมด้วยรักไง
อืม
ด้วยรักอาจารย์ตนจึงเห็นแต่อาจารย์ตนเหมาะสม
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีคิดที่ถูกต้องไหม เป็นกิจของสงฆ์ที่พึงทำไหม
ค่ะ
อาจารย์สุรักษ์ไม่ได้พูดเรื่องนี้เลย
ดูมีความยึดติดไปหน่อย
แล้วมันจะเป็นธรรมกับพระผู้ใหญ่ท่านอื่นไหมที่ท่านอาจจะมีความเหมาะสมในการเป็นเจ้าอาวาสก็เป็นไปได้นี่เพราะอาจารย์สุรักษ์ก็บอกเองว่าตำแหน่งเจ้าอาวาสเนี่ยช่วงหลังก็มีคนสนใจ
ใช่ ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ไปเอาความคิดความรู้สึกของลูกศิษย์ที่รักอาจารย์แล้วบอกว่าลูกอาจารย์ตัวเองเหมาะสมตัดสินเลย
ค่ะ
แล้วแบบนี้มันถูกต้องไหมอาจารย์สุรักษ์ครับด้วยความเคารพนะแต่อาจารย์สุรักษ์ไม่พูดถึงเลย
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็มีพระใหม่อีกรูปหนึ่ง
ค่ะนั่นก็คือพระปรีชานะคะหรือว่าอดีตนายปรีชาไข้ครวญค่ะ
ฮะ
วันนี้ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะที่วัดเทวสังฆารามค่ะนายปรีชาไข้ครวญหรือว่าครูปรีชา
โอ้ อันนี้ดังตั้งแต่ก่อนบวชนะ
พี่หนุ่มจำได้นะ
ดังอีกด้านหนึ่งนะ
ใช่ค่ะท่านผู้ชมจำได้นะครูปรีชาหวย30 ล้านค่ะ
ครับ
วันนี้ก็เข้าสู่ร่ม
ความจริงก็คือความจริง ฮะ
กาสาวพักนะคะบวชเป็นเวลา9 วันค่ะที่วัดเทวสังฆารามนะคะ
ครับ โอ้อนุโมทนาฮะ
ก็พิธีจัดขึ้นเรียบง่ายนะคะได้ฉายาทางธรรมว่าธรรมระโตแปลว่าผู้มีธรรมนะคะวันนี้เนี่ยพระปรีชาหลังจากที่บวชเสร็จแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์เปิดใจว่าตัวเองอยากจะบวชมาตั้งนานแล้วก็จะบวชทั้งหมดเนี่ย9 วัน
ครับ
ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่9ด้วยนะลองฟังเสียงพระปรีชาดูนะคะ
เป็นความตั้งใจบวช9 วันครับ
9 วัน
ครับ
เหตุผลอะไรครับที่ตัดสินใจมา
คือตั้งใจบวชมานานแล้วนะครับ
ครับ
ประการที่หนึ่งคือถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ แล้วก็บวชทดแทนคุณบิดามารดาตั้งใจมานานแล้วครับ ตั้งแต่พระองค์ท่านสวรรคต คือช่วงนี้พอมีจังหวะที่ดีนะครับก็ได้บททดแทนในฐานะเป็นข้าราชการที่ดีเป็นครูแล้วก็เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็บททดแทนคุณของพระองค์ท่าน
ตอนนี้ได้ฉายา
ธรรมราโต
ธรรมะ
ธรรมราโต
ละโตแปลว่าอะไรครับ
ผู้มีธรรม
ผู้มีธรรม
ครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นที่วัดนี้ครับ
วัดนี้เป็นวัด ของสมเด็จพระสังฆราช แล้วก็เป็นวัดที่อุปถัมภ์โรงเรียนเทพมงคล
โอ้โหนี่ต้องอนุโมทนาไหมคุณหมิวฮะ
ก็อนุโมทนาด้วย
ท่านบวชกี่วันนะ
9 วันค่ะ
9 วันเหรอ วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่4ค่ะ
วันที่4ก็ก่อนวันที่16ใช่ไหม
11 ก็ต้อง
ก่อนวันหวยออก
ใช่13ประมาณนั้นนะคะ
ก็ออกมาพอดีหวยออกพอดี นะฮะครูปรีชาอนุโมทนานะครับ
ค่ะ
อนุโมทนา